สถานีวิทยุสราญรม AM 1575การทูตเพื่อประชาชนเพื่อไทยก้าวไกลทันโลกรอบบ้านเราฟังข่าวชวนคิดสก,กิดใจ สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการรอบบ้านเราเช้าวันศุกร์กับวีนัสอศวภูมิทางสถานีวิทยุสรารลมกระทรวงการต่างประเทศวิทยุการทูตของประชาชนออกอากาศทางคลื่นความถี่ AM 1 5 7 5กิโลเฮิรตซ์ค่ะ สำหรับข่าวเด่นของวันนี้นะคะข่าวแรกเลยก็คงจะเห็นไม่พ้นข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรับมอบตำแหน่งประธานกลุ่ม77ค่ะซึ่งก็เคยได้นํามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังกันแล้วนะคะว่ากลุ่ม77นี่มีความสําคัญอย่างไร เมื่อวันที่12มกราคมค่ะนายดอมประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและผู้แทนพิเศษของนายกรัฐมนตรีได้รับมอบตำแหน่งประธานกลุ่ม77หรือว่า G77 นะคะวาระปี2,559อย่างเป็นทางการต่อจากแอฟริกาใต้ค่ะ ประธานกลุ่มปี2558นะคะที่สำนักงานใหญ่สหรประชาชาตินครนิวยอร์กโดยมีเลขาธิการสหรประชาชาติรักษาการประธานสมาชาสหรประชาชาติและก็ผู้แทนประเทศสมาชิกกลุ่ม77อีก133ประเทศก็เรียกได้ว่าครบกันท,ทั่วโลกเลยนะคะร่วมเป็นสักขีพยาน ในโอกาสทั้งกล่าวค่ะท่านรัฐมนตรีก็ได้แถลงถึงวิสัยทัศน์แผนงานหรือว่าที่เรียกกันว่าโรดแมปนะคะแล้วก็ความพร้อมของไทยในการเป็นประธานกลุ่ม7 7โดยเฉพาะบทบาทของไทยในการเป็นผู้สร้างสะพานเชื่อมความร่วมมือระหว่างประเทศกําลังพัฒนาด้วยกันแล้วก็ระหว่างประเทศกําลังพัฒนากับประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะรวมทั้งระหว่างภาครัฐ เอกชนแล้วก็ประชาชนด้วยค่ะเพื่อสร้างความเป็นหุ้นส่วนระดับโลกในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนคส2 0 3ศนะคะหรือภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า sustainable development goals 2030ค่ะตามหัวข้อหลักของการเป็นประธานกลุ่มของไทยนะคะก็คือจากวิสัยทัศน์สู่การปฏิบัติ ความเป็นหุ้นส่วนที่ครอบคลุมทุกฝ่ายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะโดยประเด็นที่ไทยนี่ให้ความสําคัญแล้วก็ผลักดันในระหว่างกันดํารงตําแหน่งประธานกลุ่มก็ประกอบด้วย3ประเด็นหลักด้วยกันค่ะ ประเด็นแรกก็คือการขับเคลื่อนความร่วมมือของการนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนคส2อ3 0 2นะคะไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพโดยนำเสนอหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางเลือกสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะส่วนในเรื่องที่2นะคะก็คือการส่งเสริมความร่วมมือใต้ใต้หรือว่าเาเสาคอร์ p ปอเรชันแล้วก็ประเด็นที่สำคัญประเด็นที่สก็คือการขับเคลื่อน ความร่วมมือไปสู่เป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการลดความเสี่ยงระดับโลกอื่นๆค่ะในค่ำวันที่12มกราคมนะคะท่านรัฐมนตรีก็ได้เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงรับรองในโอกาสการรับตำแหน่งประธานกลุ่ม77โดยมีเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรและก็ผู้แทนระดับสูงขององค์การสหรประชาชาติเข้าร่วมงานกว่า200คนค่ะ ายบรรคีมูลนะคะเลขาธิการสหประชาชาติรวมทั้งผู้แทนกลุ่มประเทศต่างๆในกลุ่ม77ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศกําลังพัฒนาที่เป็นหมูกก่เกาะกลุ่มประเทศกําลังพัฒนาที่เจริญน้อยที่สุดกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกกลุ่มประเทศแคริบเบียและก็อื่นๆนะคะได้แสดงความยินดีและก็ความเชื่อมัน่นต่อบทบาทของไทยในฐานะประธานกลุ่ม77และแสดงความพร้อมที่จะร่วมมือกับไทยในการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ไปสู่การปฏิบัติให้เป็นผลสําเร็จค่ะ ทั้งนี้นะคะกลุ่ม77นี่ก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี2507ค่ะโดยประเทศกำลังพัฒนา77ประเทศเป็นผู้เริ่มต้นนะคะถึงได้เป็นที่มาของชื่อกลุ่ม G77 ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเพิ่มอำนาจต่อรองของประเทศกำลังพัฒนาในสหรประชาชาติแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือใต้ใต้โดยกลุ่ม77นี้นะคะมีสำนักง,งานเลขาธิการตั้งอยู่ที่นครนิวยอร์กค,นนค่ะแล้วก็มีจุดประสานงานในเมืองที่มีสำนักง,งานสหรประชาชาติตั้งอยู่ไม่ว่าจะเป็นนครเจนีวา กรุงเนโรบีปารีสโรมเวียนนาแล้วก็กรุงวอิงตันนะคะปัจจุบันก็มีประเทศสมาชิกทั้งสิ้น134ประเทศค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มเจรจาต่อรองที่สำคัญแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเวทีสหประชาชาติด้วยนะคะ ข่าวเด่นถัดมาใกล้ตัวขึ้นมานิดนึงค่ะเป็นเรื่องของอาเซียนนะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เป็นประธานงานคอนเสิร์ตเพลงอาเซียนค่ะแล้วก็งานเลี้ยงรับรองเพื่อเฉลิมฉลองการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ นายชัยสิริอนามานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เป็นประธานงานคอนเสิร์ตเพลงอาเซียนและงานเลี้ยงรับรองเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการในวันที่8มกราคม2559ที่ผ่านมาค่ะนาวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศมีคณะทูตผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็สื่อมวลชนเข้าร่วมประมาณ300คนค่ะ การแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็มีศิลปินกีตาร์คลาสสิกระดับโลกค่ะได้มาบรรเลงเพลงของ10ชาติอาเซียนนะคะที่มีความหลากหลายแต่ว่ามีรากฐานร่วมกันทั้งนี้หลายเพลงค่ะที่แสดงในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอัลบัม้ม Asian Guitar Fusion of Southeast Asian Music นะคะงานคอนเสิร์ตและก็งานเลี้ยงรับรองนอกจากจะมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลอง เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ของภูมิภาคแล้วนะคะก็ยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความตระหนักรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมและก็ค่านิยมที่หลากหลายในอาเซียนด้วยค่ะโดยใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางก็จะนาไปสู่ความเข้าใจซึ่งก,กันและกันแล้วก็ความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประชาชนอาเซียนนะคะในโอกาสหน้าก็จะได้มีการนําเพลงจากอัลบั้มนี้มาเปิดให้คุณผู้ฟังฟังต่อไปค่ะ อาเซียนก็ก้าวสู่เป็นประชาการเป็นประชาคมอาเซียนนะคะอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่31ธันวาคม2558ที่ผ่านมาโดยวิสัยทัศน์ของผู้นําอาเซียนต่อจากนี้ในอีก10ปีข้างหน้าก็คือการสร้างประชาคมที่มีการรวมตัวอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางตั้งอยู่บนพื้นฐานของกฎกติกานะคะมองไปข้างหน้าแล้วก็ภาคส่วนต่างๆมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประชาคมและได้รับผลประโยชน์ที่เป็นรูป,ปรธรรมไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังค่ะนอกจากนี้นะคะข่าวเด่นในช่วงสัปดาห์ สัปดาห์นี้นะคะก็มีเรื่องของการจัดสัมมนาการเสวนาระหว่างความเชื่อแล้วก็การอยู่ร่วมกันโดยสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะเร่งสร้างความตระหนักรู้โดยเฉพาะเนื่องในโอกาสที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยเมื่อวันที่11มกราคม2559สถาบันการต่างประเทศเทววงวโรวปรการภายใต้กระทรวงการต่างประเทศก็ได้ร่วมมือกับสถาบัน Research Center for Islamic History, Art and Culture นะคะหรือว่า IRCICA ซึ่งเป็น องค์การภายใต้องค์การความร่วมมืออิสลามหรือว่า OIC ค่ะจัดสัมมนาเชิงวิชาการในหัวข้อการเสวนาระหว่างความเชื่อการอยู่ร่วมกันโดยสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมที่โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพนะคะโดยมีผู้แทนจากภาควิชาการภาครัฐ ภาคประชาสังคมภาคการศาสนาแล้วก็สื่มมอมวลชนรวมทั้งคณะทุตานุทูตจากต่างประเทศแล้วก็องค์การระหว่างประเทศต่างๆนะคะประมาณ200คนให้ความสนใจใเข้าร่วมฟังกันสัมมนาค่ะ ในพิธีเปิดการสัมมนานะคะนายวิรศักดิ์ฟูตระกูลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจํากระทรวงการต่างประเทศแล้วก็นายออยศอามนมมดานีเลขาธิการ o อ c นะคะให้เกียรติกลาสุนทรพจน์โดยทั้งสองก็ได้เน้นย้ำวัตถุป,ประสงค์การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ประสบการณ์เกี่ยวกับแนวทางการอยู่ร่วมกันโดยสันติในสังคมที่มีความหลากหลายทางาศาสนาและวัฒนธรรมการกระจัดแนวคิดสุดโต่งแล้วก็การยุติการใช้ความรุนแรงนะคะตลอดจนให้ความสําคัญกับ บทบาทของการศึกษาเยาวชนสื่อมวลชนแล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะจากนั้นก็เป็นการบรรยายของวิทยากรค่ะซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นดรสุรินทร์พิศวรรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็อดีตเลขาธิการอาเซียนด้วยค่ะ ทันสีดาโตสีด็อกเตอร์ซซยัทฮามิดอัลบาน,นะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียแล้วก็ด็อร์ภาษากยะยวงวิสุทธ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันที่12มกราคม2559สถาบันการต่างประเทศเทววงวโรปการก็แนะนำคณะวิทยากรและก็ผู้แทนสถาบัน IRCICA นะคะทัศนศึกษาชุมชนกุดีจินคลองศารซึ่งเป็นตัวอย่างของชุมชนไทยหลากหลายาศาสนาที่อยู่ร่วมกันโดยสันติมานานหลายชั่วอายุคนค่ะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและเสรีภาพในการนับถือาศาสนาในประเทศไทยนะคะส่วน ชุมชนกุรีจรงคของสารนั้นมีความเป็นมาแล้วก็มีความสําคัญอย่างไรแล้วก็มีสารที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ก็จะได้นำรายละเอียดมาฝากคุณผู้ฟังด้วยค่ะ โดยชุมชนนี้นะคะในช่วงต้นปีที่แล้วค่ะ6ชุมชน3ศาสนานี่ก็ได้มีการร่วมฟื้นฟูย่านเมืองเก่าแผนพัฒนากดีจีนนะคะคลองดิคลองสารซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวที่นำมาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเคยตีพิมพ์ไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องที่สำนักผังเมืองกรุงเทพค่ะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดทำผังแม่บทฟื้นฟูย่านเมืองเก่ากรุงเทพมหานครนะคะในมีการมอบหมายให้ศูนย์ออกแบบแล้วก็พัฒนาเมืองใน ในฐานะที่ปรึกษานี่ไปเป็นผู้ดําเนินการจัดทําแผนแม่บทเพื่อที่จะฟื้นฟูย่านเมืองเก่าแล้วก็การอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านกูดีจีนคลองสารค่ะกูดีจีนหรือว่ากดีจีนนะคะก็เป็นย่านชุมชนเก่าที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงธนบรุรีมีความผสมผสานของหลายชาติพันธุ์ค่ะ อีกทั้งเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่มีความสําคัญในฐานะที่เป็นที่พำนักของสมเด็จย่านะคะที่เคยที่ทรงเคยประทับเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ค่ะโดยเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วนะคะสำนักผังเมืองแล้วก็ศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมืองก็ได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการวางแผนออกแบบโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูเมืองนำร่องย่านกระดีจริงคลองสารโดยวิธีการสร้างภาพอนาคตในปี2575ค่ะ โดยได้เชิญภาคีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ตัวแทนชุมชนนะคะร่วมกันวางผังแล้วก็ออกแบบโครงการค่ะ ทีนี้ทำไมถึงจะต้องมีการฟื้นฟูเมืองนะคะซึ่งสูนออกแบบแล้วก็พัฒนาเมืองก็ได้กล่าวว่าเพราะว่าการขยายตัวของเมืองที่ไม่มีระบบค่ะการม่เกิดความจําเป็นนะคะซึ่งปัจจุบันการกระจายตัวของเมืองไปสู่รอบนอกอย่างไรทิศทางเนี่ยทำให้รัฐต้องใช้งบประมาณมหาศาลทีเดียวค่ะในการที่จะรองรับพื้นที่ที่มีการกระจายตัวออกไปรอบนอกไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูประโภคแล้วก็การจราจรนะคะดังนั้นจึงจําเป็นที่จะต้องหันกลับ มาพัฒนาพื้นที่ใจกลางเมืองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะย่านคดีจริงคลองสานนะคะก็มีกันทั้งหมด6ชุมชน3าศาสนาแล้วก็4ความเชื่อด้วยกันค่ะตั้งอยู่บนพื้นที่2เขตนะคะก็คือเขตธมบุรีแล้วก็เขตคลองสานมีเนื้อที่ประมาณ200ไร่ค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าทางอรารยธรรมที่หลากหลายแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ที่สําคัญนะคะว่าก็คือมีความเสี่ยงตอ่อการสูญหายทางวัฒนธรรมได้ง่ายค่ะถ้าเราไม่มีการอนุรักษ์ที่ถูกต้องโดยในการประชุมในปีที่แล้วนะคะก็มีตัวแทนจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพระนักบวชชุมชนในพื้นที่แล้วก็องค์กรจากภายนอกเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมกันค่ะว่าในอนาคตข้างหน้าในอนาคตข้างหน้านะคะควรจะเป็นยังไงทั้งในระยะยาวระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นค่ะ เรื่องต่างๆที่ได้หารือกันก็มีตั้งแต่ด้านกายภาพเมืองนะคะจะมคีความเปลี่ยนแปลงด้านระบบคมนาคมขนส่งการใช้ประโยชน์ที่ดินอาคารที่เปลี่ยนไปเพื่อตอรบรับกับวิถีคนเมืองอาทิสวนสาธารณะลอยฟ้าหอศิลป์ลอยฟ้าโบสถ์ลอยฟ้า,ฟาหรือว่าการเดินทางที่จะสะดวกสบายมากขึ้นด้วยระบบรางเป็นต้นนะคะ ทางด้านสังคมเมืองก็จะมีปัจจัยขับเคลื่อนที่สําคัญก็คือการอพยพย้ายถิ่นฐานของแรงงานต่างชาติในภูมิภาคอาเซียนค่ะที่จะทําให้เกิดวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามานอกจากนี้นะคะประชากรในกรุงเทพก็กําลังก้าวสู่สังคมสูงวัยภาครัฐก็มีความจําเป็นที่จะต้องเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณาสุขหรือว,ว่าซึ่งรวมไปถึงการบริการด้านเทคโนโลยีที่คํานึงถึงผู้สูงอายุเป็นหลักด้วยค่ะ ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกหลายด้านเพราะว่าธุรกิจการส่งสินค้าตรงไปยังบ้านนี่ก็หรือว่าโฮมเดลิเวอรี่เนี่ยนะคะก็ได้รับความนิยมพื้นที่การค้าอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตห้างส,สินค้าร้านโชห่วยตลาดสดตลาดนัดก็จะถูกพัฒนาปรับสภาพให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าสวนสาธารณะนะคะในอนาคตรวมถึงพื้นที่ทำกิจกรรมเพื่อพักผ่อนหย่อนใจให,ให้กับคนในเมืองค่ะ ก็ตามนะคะการประชุมในปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะซึ่งทางคณะที่ทํางานของศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมืองก็จะรวบรวมข้อมูลเพื่อสรุปกระบวนการก่อนที่จะเสนอให้สํานักผังเมืองกรุงเทพนี้น,นาไปเป็นแนวทางพิจารณาในการพัฒนาต่อไปค่ะสำหรับเส้นทางฝั่งธนบุรี กูดีขาวกูดีจีนคลองสารนะคะก็นำมาฝากคุณผู้ฟังจาก m a n a g e r c o t h นะคะเป็นเส้นทางฝั่งธงบรุรีกูดีขาวกูดีจีนคลองสารนี่ค่ะเป็นย่านเก่าที่ทำให้เห็นความหลากหลายที่อยู่ร่วมกันได้ของคนเมืองกรุงเรียกจะเรียกว่าที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าย่านนี้เนี่ยมีทั้งวัดเก่าแก่มัสยิดติดริมน้ำศาลเจ้าจีนแล้วก็มีโบสถ์คริสต์ที่อยู่เคียงกันติดติดกันเลยก็ว่าได้ค่ะหลายๆคนนี่ก็ าจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปชื่นชมความงามของความแตกต่างที่ลงตัวแบบนี้นะคะหาได้ง่ายใกล้กล้นิดเดียวค่ะอยู่ในกรุงเทพนี่เองค่ะวันนี้ก็จะนําเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเส้นทางฝั่งทุมบุรีกุดีขาวกุดีจีนคลองสารมาฝากคนผู้ฟังค่ะว่าเราจะแวะชมอะไรที่ไหนกันได้บ้างนะคะ สำหรับชุมชนย่านกุดีขาวกุดีจริงคลองสาลก็เป็นย่านประวัติศาสตร์ริมน้ําที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพค่ะปรากฏการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่สืบเนื่องมาจริงๆล้อตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยนะคะมีความเป็นย่านที่มีความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์สูง แล้วก็ถึงแม้ว่าความรุ่งเรืองในก็จะกลายเป็นอดีตไปแล้วแต่ว่ามารดกวัฒนธรรมที่หลงเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นาศาสนสถานต่างๆก็ยังคงมีให้เราได้เห็นอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะก็คือวัดแจ้งค่ะหรือว่าวัดอรณุณราชาวัดอรณุณราชวรารามราชวรม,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 มหาวิหารนะคะซึ่งเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่สองแล้วก็เป็นวัดโบราณสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานนะคะแต่เดิมมีชื่อเรียกว่าวัดมะกอกค่ะ องค์พระปรางประดับประดาไปด้วยกระเบื้องเคลือบถ้วยชามแบบสมัยโบราณเปลือกหอยก็มีนะคะเป็นลวดลายดอกไม้ใบไม,ไม้แล้วก็ลายอื่นๆค่ะมีรูปปั้นมารแบกเรียงรายอยู่โดยรอบนะคะ ก็ลองคิดกันดูค่ะว่าช่างไทยสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้แรงงานแล้วก็ใช้แรงกายแรงใจนี่เท่าไหร่นะคะในการสร้างสารรค์ผลงานเหล่านี้ขึ้นมาก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็น่าชื่นชมมากๆค่ะเรียกว่าเป็นมรดกอันล้าค่าจากฝีมือบรรพบุรุษนะคะใกล้ๆก,กับวัดอรุณค่ะก็เข้ามาทางถนนอ,าอารุณอมรินนะคะข้ามคลองบางกอกใหญ่ก็จะถึงมัสยิดพังหลวงหรือว่ากูดีขาวค่ะเป็นมัสยิดแห่งเดียวที่สร้าง เป็นอาคารแบบโบสถ์ในพระพุทธศาสนานะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการผรสมผสานทางวัฒนธรรมของไทยแล้วก็มุสลิมเป็นมสัสยิดในลักษณะโบสถของไทยที่สวยงามมากค่ะก็อาจจะเป็นแห่งเดียวของโลกด้วยนะคะ จากกุดีขาวคะ่ะเดินลัดเลาะย่านชุมชนเข้ามาสู่ทางเดินริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพยานะคะเราก็จะมาเจอกับวัดกัละยาณมิตรซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานของหลวงพ่อซาปอกองเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะที่วัดกัละยาณมิตรเนี่ยนะคะก็จะมีพื้นที่สำหรับให้อาหารปลาแล้วก็อาหารนกที่บริเวณสาลาท่าน้ำด้วยก็สามารถที่จะนั่งชมวิวทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพยาได้ด้วยค่ะ อยู่ติดติดก,กันกับวัดกลยะาณมิตรนะคะก็จะมีศาลเจ้าเก่าแก่ศาลเจ้าเกี้ยนอันเกงค่ะหรือว่าที่ชาวบ้านมักเรียกกุดีจีนนะคะศาลเจ้าของชาวจีนฮกเกี้ยนเนี่ยนะคะเป็นศาลเจ้าที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สด้วยสถาปัตยกรรมจีนในสมัยราชวงศ์เชงค่ะเพื่อประดิษฐานองค์พระพุธทธสัตว์เจ้าแม่กวนอิมเราก็สามารถที่จะเข้าไปไหว้พระพุธทธสัตว์กวนอิมที่ประดิษฐานอยู่ภายในได้นะคะ ถัดไปจากศาลเจ้าเกียนอันเกงค่ะก็เป็นที่ตั้งของโบสถ์ค่ะโบสถ์ซานตาครูสนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในศาสนสถานของชาวคริสต์อันโดดเดน่นที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาโบสถ์นี้เป็นโบสถค์คริสต์ของนิกายโรมันกาทอลิกแห่งแรกในฝั่งธนบุรีด้วยค่ะ,ะโดยบัตรหลวงยาโกเบก่อนนะคะผู้นำกลุ่มชาโปรตุเกสในขณะนั้นก็ได้เป็นผู้สร้างโบสถ์หลังแรกขึ้นในที่ดินที่พระราชทานโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ตัวโบนนะคะก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสิกผสมกับเรเนซองส์แล้วก็นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของคิฤศาสนิกชนชาวกุดีจีนแล้วนะคะก็ปัจจุบันเป็นศูนย์รวมใจของคิฤศาสนิกชนในละแวกใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ ในละแวกเดียวกันนี้นะคะก็เป็นที่ตั้งของวัดประยุรวงศาวาสค่ะที่มีพระบรมธาตุมหาเจดีย์พระเจดีย์องค์ใหญ่ทรงกลมที่มีความสวยโดดเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นประจำปี2553อีกด้วยค่ะภายในวัดน,นะคะยังมีเขามอเขามอนี่ค่ะเป็นภูเขาจาลองขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางสระน้า แล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งของวัดค่ะที่เดินผ่านแล้วรู้สึกผ่อนคลายด้วยความร่มรื่นของต้นไม้นะคะมีคนมาให้อาหารเต่ามีให้อาหารเต่าให้อาหารสาัตว์น,นะคะแล้วก็มีหนังสือให้ผู้ที่ผ่านไปมาได้นั่งอ่านอีกด้วยค่ะใครที่เดินตากแดดชมเส้นทางฝั่งธนบุรีกูดีขาวกูดีจีนมาร้อนๆนะคะก็ขอแนะนำให้เข้าไปหลบแดดนั่งพักที่บริเวณเขามอกันค่ะ หลังจากที่นั่งพักเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดินทางไปต่อค่ะไปที่มัสยิดกูตินอิสลา,ามหรือว่ามัสยิดต,ตึกแดงนะคะก็ตั้งอยู่ริมเจ้า,าแ,มแ,มแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกันค่ะใกล้กับเชิงสะพานพุทธชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ในชุมชนนี้นะคะเป็นาชาวมุสลิมเชื้อสายปัตตานีค่ะที่มีฝีมือด้านการทำทองแล้วก็นาคแล้วก็ถนัดในด้านการค้าขายด้วยนะคะ สำหรับชาวมุสลิมสกุลดังๆที่เคยอาศัยอยู่ในย่านนี้ก็มีเช่นานานา,นา,นาวงอรารยะอมันตะกุลนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็เหลือผู้ที่อาศัยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนี้เพียงแค่ส0บหลังคาเรือนเท่านั้นค่ะ จากด้านย่านสะพานพุทธนะคะเดินต่อมาถึงคลองสารก็มสีสามารถเยี่ยมชมสารที่สุดท้ายที่สำคัญในเส้นทางที่นำมาฝากวันนี้ก็คือวัดพิชยยะยาติการามค่ะอยู่ใกล้สะพานพุทธแถววงเวียนเล็กนะคะมีจุดเด่นตรงที่มีภาพสลักเห็นเรื่องของสามก๊กอยู่ตรงฐานอุโบโสถด,ด้านนอกอะระหว่างเสาพาลายแต่ละต้นรวมทั้งหมด22ภาพด้วยกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนที่ไหนอีกนะคะทั้งนี้นะคะในวัดนี้ก็ยังมีพระปาง3ยอดองค์ใหญ่สง่างามด้วยแล้วก็วัดนี้มักมีผู้นิยมมาบวชปฏิบัติธรรมถือศีลกันเป็นจํานวนมากค่ะ ยังไงถ้าผู้ฟังท่านผู้ฟังมีโอกาสนะคะก็ลองไปเดินเที่ยวชมย่านกุดีขาวกูดีจีนคลองสารกันดูนะคะได้ชมทั้งวัดไทยวัดจีนวัดฝรั่งมัสยิดแล้วก็ทั้งวิถีชุมชนเก่าแก่ของคนในย่านนี้ด้วยค่ะเรียกได้ว่าได้เห็นความหลากหลายของวัฒนธรรมที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขคุ้มค่าคุ้มเวลาแน่นอนค่ะจบจากเรื่องเที่ยวแล้วจริงๆมีเรื่องของ TTP ที่เคยติดค้างกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเรื่องความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพ,พื้น Pacific หรือว่า Trans-Pacific Partnership Agreement หรือว่า t p p ที่เคยอยากจะ,ะเล่าในรายละเอียดให้ฟังไปแล้วแล้วก็ อ,อยากจะมาคุยให้ฟังต่อถึงเรื่องว่าไทยพร้อมหรือยังกับ TPP แต่ว่าในวันนี้เวลาของรายการรอบบ้านเราหมดลงแล้วนะคะก็ขอยกย่อไปไว้ในรายการหน้าละกันค่ะหากท่านผู้ฟังมีข้อติชมมีคำถามหรือว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรรอบบ้านเราก็เขียนจดหมายมาถึงกันได้นะคะจากหน้าซองถึงวีนัสอศวะภูมิรายการรอบบ้านเรากระทรวงการต่างประเทศเลขที่443ถนนพระราม6เขตราชเทวีกรุงเทพ10400ค่ะ หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารมาเม้นมากดไลค์กันได้นะคะที่เว็บสารนรม mfa. g o th Facebook แล้วก็ YouTube สารนรมเรี r a d โอค่ะแล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ